สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมบ้านใหม่สไตล์โมเดิร์น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พิกัดชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 49 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 167 ตารางเมตร และยังมีพื้นที่เหลือหน้าบ้านสามารถสร้างสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะโถงห้องรับแขกมีขนาดกว้างขวางนะคะ เชื่อมต่อกับห้องครัวค่ะ ภายในห้องครัวมีประตูหลังบ้านสามารถเปิดออกเดินสู่หลังบ้านได้ด้วยนะคะ ภายในห้องครัวเราได้ตกแต่งเคาน์เตอร์ครัวพร้อมชุดเตาแก๊สแล้วก็ซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณโถงห้องรับแขกนะคะ เรามีประตู 2 ด้านค่ะ ด้านหน้ากับด้านข้างนะคะ เป็นประตูขนาดใหญ่ สามารถเปิดไปที่สวนด้านข้างบ้านได้เลยค่ะ ห้องนอนที่ 1 นะคะ เป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ ด้านหน้าสามารถชมสวนหน้าบ้านได้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ หน้าต่างเป็นทรงสูง 2 บานนะคะ สามารถเปิดรับลมด้านหลังบ้านได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำนะคะ เรามีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะคะ กระจกบานใหญ่ สุขภัณฑ์สวยหรูนะคะ พร้อมกับแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนค่ะ โทนสีกระเบื้องมีความเรียบสวยหรู ง่ายต่อการทำความสะอาด แล้วก็ดูสบายตาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 ของตัวบ้านกันนะคะ บันไดของเรามีราวกันตกให้ด้วยนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาชั้นบนเนี่ยจะเจอกับช่องกระจกที่สามารถมองวิวด้านนอกได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่ 2 อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีระเบียงสามารถมองวิวด้านหน้าได้ด้วยค่ะ ห้องนอนชั้นบนนะคะ มีขนาดกว้างขวางโปร่งโล่งสบายมากๆค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำในตัวเราก็ตกแต่งโทนสีสบายตานะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาด แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนค่ะ ในส่วนห้องนอนที่ 3 ชั้นบนนะคะ ห้องนอนที่ 3 ก็มีขนาดกว้างค่ะ มีหน้าต่างทรงสูง สามารถเปิดรับลมได้ด้วยค่ะ มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีระเบียงหลังบ้านด้วยนะคะ ระเบียงหลังบ้านสามารถใช้เป็นโซนซักล้าง หรือว่าเป็นโซน private ส่วนตัวของคุณลูกค้าก็ได้ค่ะ ห้องนอนของเราทุกห้องนะคะ จะมีระเบียงหน้าบ้านสามารถชมวิวหน้าบ้านได้แบบพาโนรามาเลยค่ะ ภายในห้องนอนทุกห้องนะคะ มีขนาดกว้างขวาง มีหน้าต่างระบายอากาศโปร่งโล่งสบาย ไม่แออัด ไม่เล็ก ไม่แคบแน่นอนค่ะ วิวหน้าบ้านนะคะ สามารถมองได้ไกลไม่มีอะไรมาบดบังด้านหน้านะคะ วิวแบบพาโนรามาค่ะ สามารถออกมาสูดอากาศโอโซนหน้าบ้านได้แบบสบายๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้คือความฝันที่จับต้องได้นะคะ สวยจริงไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์เลยค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ คือวิวภูเขาแล้วก็บ้านพักพูลวิลล่าสุดหรูนะคะ บ้านสวยทำเลดีขนาดนี้มีเพียงหลังเดียวเท่านั้นค่ะ อย่าพลาดนะคะ